ครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว เครื่องยิงเซลล์นะครับ ตู้สลายซัลเฟต ตัวนี้คือตู้กระทุ้งกระแทกให้ซัลเฟตหลุดนะครับ แบตเตอรี่จะได้อยู่นานๆนะครับ จากโรงงานเขาทำมาแบตเตอรี่โดยทั่วไปอยู่ได้ 6 ปีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ 2 ปีกว่าซัลเฟตตกผนึกก็ จะเอามาสตาร์ทรถยนต์ก็ไม่ติดนะครับ เพราะ CCA ต่ำ แล้วก็ช่องโวลต์ 6 ช่องนี้นะครับ น้ำต้องเดือดบุ๋งบุ๋งทุกช่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีช่องใดช่องหนึ่งช่องตันขึ้นมา น้ำไม่เดือดก็คือช่องนั้นนะครับ ทำให้โวลต์ตก CCA ตกนะครับ อันนี้คือตู้ยิงเซลล์นะครับ ชาร์จช่องเดียวนะครับ ตอนนี้ผมยิงช่องนี้นะครับ ที่น้ำไม่เดือด คู่นี้ขั้วลบ คู่นู้นขั้วบวกนะครับ ยิงที่คานนะครับ เจาะ ใช้ไขควง2ตัวเดียวก็นะครับ เจาะเข้าไปที่สันคานนะครับ แล้วก็ชาร์จช่องเดียวด้วย ชาร์จ3โวลต์นะครับ กระแทกด้วย 20 แอมป์เลยครับ สูงสุด เพื่อให้น้ำมันเดือดบุ๋งบุ๋งบุ๋งเป็นฟองนะครับ ส่วนช่องนี้ก็ไม่เดือดนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องยิงเซลล์เหมือนกันนะครับ พอถ้าน้ำมันเดือดขึ้นมาปุ๊บก็ชาร์จ 6 ช่องนะครับ ก็ชาร์จ 12 โวลต์ปกตินะครับ แต่ผมจะใช้เครื่องนี้นะครับ Suer A03 นะครับ เป็นเครื่องสลายซัลเฟตโดยเฉพาะเลยนะครับ ตู้เอาไว้กระแทกซัลเฟตให้หลุดนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ จะได้แบตเตอรี่อยู่นานๆนะครับ สตาร์ทรถยนต์ได้นะครับ แบตเตอรี่ลูกนึงอยู่ถึง 6 ปีนะครับ สามารถสตาร์ทรถยนต์ได้ 4-5 ปี จาก 2 ปีกว่า 2 ปี 2 ปี 2 ปีครึ่งนะครับ CCA ตกนะครับ เพราะซัลเฟตตกผนึกที่แผ่นผ้านะครับ ต้องทำการสลายซัลเฟตอย่างน้อยครึ่งปีหรือปีละครั้งนะครับ ด้วยตู้ กระทุ้งกระแทกตัวนี้นะครับ ปรับโวลต์ชาร์จได้นะครับ ปรับแอมป์ครับ ไม่ใช่ปรับโวลต์ครับ ตัวนี้ปรับแอมป์ชาร์จได้ครับ ส่วนตัวนี้ ปรับโวลต์ ได้ครับ ตั้งแต่ 2 โวลต์จนถึง 12 โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์ตั้งแต่ 1 แอมป์จนถึง 20 กว่าแอมป์นะครับ อันนี้คือตู้ยิงเซลล์ตู้สลายซัลเฟตเหมือนกันนะครับ ตู้นี้ชาร์จระบบ 12 โวลต์ได้ 24 โวลต์ได้ เอาไว้สลายซัลเฟต แต่ยิงเซลล์ช่องเดียวไม่ได้นะครับ เพราะช่องหนึ่งโวลต์จะมา 2.1 โวลต์นะครับ 6 ช่องก็คือ 12.6 นะครับ แบตเตอรี่ที่ดีต้องเก็บไฟอยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับ อันนี้คือเครื่องวัดค่า CCA นะครับ เพื่อนๆต้องมีไว้นะครับ แล้วก็เครื่องวัดโวลต์นะครับ เครื่องวัดโวลต์บอกโวลต์นะครับ เพราะว่าตู้ยิงเซลล์ เวลาเพื่อนๆเจาะ จะต้องเจาะถูกขั้วนะครับ ถ้าผิดขั้ว เครื่องช็อตเลยนะครับ อันนี้นะครับ 12.45 โวลต์นะครับ อันนี้ชาร์จวัด แต่ละช่องนะครับ เราจะยิงเซลล์กี่ช่อง ช่องนี้ 2.2 โวลต์ ถ้าช่องนี้ก็ 4 โวลต์ 6 โวลต์ 8 โวลต์ 12 โวลต์ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ช่องไหนน้ำไม่เดือด เราก็ยิงเซลล์ช่องนั้นนะครับ ช่องนี้น้ำไม่เดือดนะครับ ช่องนี้น้ำก็ไม่เดือด น้ำไม่บุ๋งๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมชาร์จช่องเดียวนะครับ ด้วย 3 แอมป์ กระแทกด้วย 20 แอมป์นะครับ ปกติ ถ้าชาร์จ 6 ช่องนะครับ ถ้าเราชาร์จก็ประมาณ 7-8 แอมป์นะครับ แล้วก็เอามาหาร 6 ซัลเฟตไม่สามารถหลุดได้นะครับ ไม่สามารถกระทุ้งกระแทกให้ซัลเฟตขี้เกลือหลุดนะครับ ที่ตกผลึกอยู่ที่แผ่นผ้านะครับ ถ้าซัลเฟตไม่หลุดสตาร์ทรถยนต์ไม่ติดนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ใช้งานไป 2 ปี 2 ปีครึ่งนะครับ เพื่อนๆถ้าอยาก ได้แบตเตอรี่อยู่ได้นานๆ 5-6 ปีนะครับ 4 ปีขึ้นแน่นอนครับ เพื่อนๆอย่างน้อยครึ่งปีหรือปีละครั้ง ต้องเอาตู้นี้นะครับ ตู้สลายซัลเฟต ถ้าน้ำยังเดือดหมดทุกช่องนะครับ ทั้ง 6 ช่อง แต่ถ้าว่ามีช่องใดช่องหนึ่ง ไม่เดือดช่องนั้น CCA ตกโวลต์ตกนะครับทำให้ แบตเตอรี่เอาไปสตาร์ทรถยนต์ไม่ได้นะครับ ก็ผมเอามาใช้เน้นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแบตมือสอง ซื้อมา สภาพดีนะครับ แบตใหม่ ก็ บางช่องน้ำไม่เดือดนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ตู้ยิงเซลล์นะครับ ตู้นี้ผมซื้อมาเกือบ 4,000 นะครับ ตู้นู้น 2,200 นะครับ ตู้นี้ ยิงเซลล์ไม่ได้นะครับ ชาร์จ 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้ ปรับแอมป์ได้ ว่าเราจะชาร์จ ที่แบตเตอรี่กี่แอมป์นะครับ เขามีบอกอยู่นะครับ ส่วนตู้นี้สามารถ ปรับแอมป์ชาร์จได้ตั้งแต่ 1 แอมป์จนถึง 20 แอมป์ โวลต์ชาร์จ ปรับโวลต์ได้นะครับ 2 โวลต์จนถึง 12 โวลต์ ตู้สลายซัลเฟตในตัวยิงเซลล์ในตัวนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆชาร์จ 6 ช่องนะครับ สมมุติว่า 5 ช่องนี้เดือด ช่องนี้ไม่เดือดนะครับ CCA ก็ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นก็ขึ้นนิดเดียวนะครับ โวลต์ก็ตกนะครับ เพราะน้ำมันไม่เดือดนะครับ แบตเตอรี่ที่ดีต้องเก็บไฟ 12.6 แล้วก็โวลต์ชาร์จ 6 ช่องนี้น้ำจะต้องเดือดทุกช่องนะครับ ถ้าช่องใดช่องหนึ่งไม่เดือด ต้องยิงเซลล์นะครับ ยิงช่องเดียว แต่ถ้าเพื่อนๆยิงเจาะที่สันคานนะครับ สันคานก็จะอยู่มุมตรงนี้นะครับ กับมุมตรงนี้ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เอาไปฉายส่องถึงจะเห็นนะครับ นี่ครับสันคานนะครับ เห็นไหมครับ ยิงต้องระวังขอบๆตรงนี้นะครับ เจาะลงไป แต่ก่อนเพื่อนๆจะยิงเซลล์ถ้าซื้อตู้ยิงเซลล์นะครับ ต้องวัดขั้วบวกขั้วลบให้ถูกนะครับ ต้องมีเครื่องวัดโวลต์ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี ยิงเซลล์ไม่ ผิดขั้ว เครื่องนี้เสียนะครับ ก็เครื่องเขากำหนดมาว่า ต้องต่อขั้วบวกขั้วลบให้ถูกนะครับแล้วต้องดูด้วยว่าโวลต์เข้ามาถูกต้องไหมนะครับ ต้องมีเครื่องวัดโวลต์นี้นะครับ ตัวนี้วัดโวลต์ AC DC ได้นะครับ AC คือไฟบ้านนะครับ DC ก็คือ โวลต์จากแผงโซลาร์เซลล์พวกนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจ ลองเอามาทำกันดูนะครับ แบตเตอรี่ลูกนึงเราซื้อมาอยู่สัก 6 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนดีไหมครับ ตามที่โรงงานเขากำหนดไว้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ได้ 6 ปีนะครับ ไม่ใช่ 2 ปีแล้วเปลี่ยนครั้ง 2 ปีครึ่งเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่ 6 ปีนะครับ แต่ส่วนใหญ่สตาร์ทรถยนต์ไม่ติดเพราะว่า ซัลเฟตนะครับ ตกผลึกที่แผ่นผ้านะครับ ทำให้ CCA ลงนะครับโวลต์ถึงแม้ ชาร์จจนโวลต์สูง แต่ว่าสตาร์ทรถยนต์ไม่ได้นะครับ ถ้า CCA ไม่ได้ 300 ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมเน้นออกมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับ อันนู้น ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ 200 แอมป์ 2 ลูก อันนี้ผมกำลังยิงเซลล์ 100 แอมป์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองหาซื้อกันดูนะครับ ตู้ยิงเซลล์กับ สลายซัลเฟตในตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับ ส่วนตัวนู้น ชาร์จ 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้นะครับ เป็นตู้สลายซัลเฟต เอาไว้กระทุ้งกระแทกให้ซัลเฟตหลุดโดยเฉพาะนะครับ แต่ยิงเซลล์ไม่ได้ชาร์จปรับโวลต์ไม่ได้นะครับ ปรับโวลต์ไปที่ชาร์จที่ 2 แอมป์ 2 โวลต์ไม่ได้นะครับ ยิงเซลล์ช่องเดียวไม่ได้นะครับ ต้องใช้เครื่องนี้นะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ